สวัสดีจ้าแม่สวยพามาตกปลามื้อนี้บ่ไปเก็บผลไม้แล้ว <laughs> มาเก็บมาตกปลามื้อนี้ มามามาตกปลานำกันจ้ะ นี่ หย่อนลงไปแล้วจ้ะ ดึงแล่นแล้วดึงแล่นแล้วดึงแล่นแล้ว นี่ ได้มาแล้วจ้ะปลาขาว ปลาซิวจ้ะปลาซิวขาวบ้านเฮาจ้ะ ตัวงามงามจ้ะ อ้าวนี่หอดนะ ปลาซิวขาวบ้านเฮา <laughs> ปลาซิวขาวบ้านเฮาจ้ะตัวงามงามตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พร้อมหมดเลยงามคักจ้ะ วันนี้แม่สวยบ่ไปตกบ่แม่สวยบ่ไปเก็บผลไม้แล้วมื้อนี้แม่สวยพามาตกปลาจ้ะอืมนี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ หย่อนลงมาอีกแล้ว หย่อนลงมาอีกแล้ว หย่อนลงปุ๊บไปดึงปั๊บเลยนู่น <laughs> หย่อนปุ๊บดึงปั๊บอ๋อดึงแล่นไป ดึงแล่นไป เอ้าดึงบ่ติดเลยจ้ะ ปลาซิวปลาซิวขาวปลาซิวปอกปลาซิวพวกปลาขาวบ้านเฮานี่โอ้ย นี่ได้มา <laughs> นี่จ้ะ ปลาซิวโอ้มื้อนี้ปลาขาวจ้ะปลาขาวน้อยงามงามจ้ะ เพิ่นน่ะดึงแล้วดึง ดึงแล่นแล้ว แน่ อืม ดึงบ่ติด <laughs> เบิ่งปลาบ่เล่น้อยแม่นกัดทั้ง กินทั้งนอกบ่หรือกินจั่งใดนี่เบิ่งดูตัว <laughs> ดึงทิ่มลงไปแล่นไป แน่ บ่ติด <laughs> ปลาขาวจ้ะ ปลาขาวกำลังงามๆจ้ะ เบิ่ง บ้านเราเด้ซาวเกลือปิ้งเนาะ อืม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตัวนี้นะอ๋อเอาให้เพิ่นดึงก่อนให้เพิ่นดึงก่อน นี่ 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 โอ้ยเบิ่งเบิ่ง โอ้ย นี่ นี่ดึงนำก็บ่ทันแหม ตัวบักงามเลยจ้ะ ดึงก็บ่นี่ ตัวใหม่เด้อจ้ะดู ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้ว โอ้ย ดึงก็ อ๋อเนาะ ที่มันโยนยากเด้ เบ็ดมันหนัก เบ็ดมันหนักมันก็เลยอันนี้จักหน่อยอยู่ อืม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  อืมดึงละดึงแล้วจ้ะ นี่ ขึ้นมาแล้วจ้ะโอ้ย พู้นน่ะ เอา จ้ะ นี่เอ้า ดึงบ่ขึ้นบ่ทันเลย อืม อืม ปลาบ่เลยขึ้นบ่มื้อนี้แหม อืม อืมอืม ดึงอีกแล้ว อืมอ้าวดึงบ่กินเบ็ด อืมดึงจมไปก่อนดึงจมไปก่อนดึงจม อืม บ่กินอีกโอ้ย ดึงจมละดึงจมละดึงจมละเอ้า อ้าวบ่กินเบ็ดอีกบ่ติดเบ็ดอีก คือเป็นทรงนี้เนาะดึงละดึงละ ดึงเอาให้เพิ่นดึงไปไกลๆก่อน บ่ติดแหม ปลา บ่กินบ่เอ้า เอ้า บ่กินอีกจนได้โอ้ย จนว่าเหี่ยเบิ่ง แม่สวยตายเบิ่งตัวนี้ตัวใหญ่คักเบิ่งตัวบักใหญ่ตัวนี้ เบิ่ง ตัวใหญ่คักตัวนี้ ตัวใหญ่คักเลย ดึงยากเพราะมันกินยากอะดึงวิดดึงวิดอยู่ ตัวบักใหญ่เลยพูนนะพูนอาโบเล่ใหญ่จ้ะ ได้ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะหันบ่ทอตัวบังหันจ้ะนี่ น้อยกว่าหันบังหันยังจักหน่อย ไม่สวย <laughs> หลุดจ่อยหลุดลงโอ้อย่าลงน้ำเด้อหลุดลง ย่านหลุดย่านหลุดลงน้ำโอ้ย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 ลงน้ำซะเนาะ ถ่ายก็ถ่ายบ่ได้ถ่ายกล้องก็ถ่ายยากคักแน่ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว มันอยู่แน่นี่โพดมันดึงยาก อืมอืม นี่ นี่จ้ะ นี่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่เติบอยู่จ้ะ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่จ้ะ มื้อนี้มันเป็นปลามื้อนี้ปลากินเบ็ดจ้ะ อาโบเล่กินเบ็ดเด้อมื้อนี้ กำลังตัวงามๆจ้ะปลาอาโบเล่มื้อนี้มีแต่ตัวงามๆเลยลงกินเลยถิ่มลงกินเลย มีแต่ตัวงามปลาอาโบเล่มื้อนี้ โอ๊ยไปแล้ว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  โอ้ยเอาบ่ทันอีกแล้ว คุณน่ะ ดึงแล่น อืม ปลาอาโบเล่กินเบ็ดตัวมื้อนี้นะมีแต่ตัวงามๆเบิ่ง อืม อืม ดึง เหี่ยใหญ่อีกแล้วนี่เหี่ยมันใหญ่โพดบ่ มันก็เลยนี่ มันบ่กินเบ็ด <laughs> เบิ่ง ไม่สวยกับวันบ่กิน ปลาบุรีค่ะ มีตัวตัวงามๆเด้อมื้อนี้นะบุรีนะมีตัวตัวงามเลยนี่จ้ะ ไหนมาอีกอ่ะ บ่ได้จับกล้องค่ะตัวนี้ตัวใหญ่คักตัวนี้ตัวใหญ่คักค่ะจ้ะตัวบักใหญ่นึงตัวนี้นะ เบิ่งเบิ่ง แม่สวยซอดปลาคักตัวนี้ก็ใหญ่คือกันจ้ะเบิ่งเบิ่งได้ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะอ๊าดสวยบ่ทันได้นี่แต่บ่ทันได้ตั้งหลักแท้เบิ่งไปแล้ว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 อืมอืมตัวบักใหญ่จ้ะมาอีกแล้วจ้ะนี่ว่างล่างบ่ทันได้แล้วจ้ะตัวใหญ่คักมันแม่สวยถิ่มลงมันมันก็ดึงแล้วนี่เอ้าเบิ่งเบิ่งว่าแม่สวยนี่ถิ่มลงปุ๊บมันก็ดึงปั๊บเลยอืมปล่อยมันดึงไปก่อนดึงไปก่อนดึงซื่อๆซุ่มดึงแล่นแล่นแล่นจั่งซี้น่ะดึงแล่นซื่อๆอืมพู้นน่ะมื้อนี้ปลามันขึ้นคักคือหยังนี่ตั่วแม่สวยก็อืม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 นั่นนั่นเบิ่งโอ้ยเบิ่งเพิ่นดึงเบิ่งดึงกินเหยื่อข้อยจ้อยไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้วได้มาแล้ว ดึงดึงไปแล้วได้มาแล้วอืมอืมอืมเพิ่นก็ได้ ได้มาอยู่แล้วอีกแล้ว เพิ่นก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ นี่ อืม แล้วเป็นดึกไปเลย นี่จ้ะ สิได้จบสิจบคลิปนี้ก่อน จบคลิปนี้ก่อนจ้ะ นี่จ้ะได้ เบิ่ง มีแต่ตัวงามๆจ้ะจบคลิปก่อนนะจ้ะเนาะจ้ะเก็บ <laughs> จบคลิปนี้ก่อนจ้ะ อืมกำลังอันนี้อีกอยู่พุ่นน่ะกำลังดึงไม่ใส่ ไม่ใส่เลยสินี่ นี่ <laughs> นี่ตัวสุดท้ายจ้ะเอาตัวเอาตัวนี้ตัวคลิปนี้ตัวคลิปสุดท้ายจ้ะ